ทุกเช้าที่ตื่นมา เรามักเริ่มต้นด้วยความเร่งรีบ ความกังวล หรือแม้แต่ความเบื่อหน่ายที่ยังไม่ทันได้หายไปจากเมื่อวาน คุณเคยถามตัวเองไหมว่า วันนี้ฉันจะมีความสุขกับเรื่องอะไรบ้าง ฉันจะมองเห็นความหมายของการตื่นเช้านี้อย่างไร การเริ่มต้นวันใหม่ คือโอกาสที่ฟ้าได้มอบให้เราอีกครั้งหนึ่ง ให้เราเริ่มใหม่ด้วยพลังใจที่สดใสกว่าเมื่อวาน ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือสัญญาณของชีวิต ความทุกข์ไม่เคยหายไปจากชีวิตใครได้ถาวร แต่มันก็ไม่เคยอยู่กับเราอย่างถาวรได้เช่นกัน ในแต่ละวัน เราอาจเจอเจ้านายที่ไม่เข้าใจ ลูกค้าที่ไม่พอใจ คนใกล้ตัวที่ทำให้เราท้อใจ แต่ทั้งหมดนั้นไม่ใช่ปัญหาของชีวิต มันคือบทเรียนประจำวันที่ฟ้าอยากให้เราเรียนรู้ ความทุกข์เป็นสัญญาณว่า เรายังมีหัวใจที่รู้สึก ยังมีจิตที่แสวงหา และยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง หลายครั้ง เราทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว ด้วยคำพูดที่กดดันตัวเอง ด้วยความคาดหวังที่เกินพอดี ด้วยความอิจฉา หรือความเปรียบเทียบจากโซเชียล สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ไม่ตัดสินตัวเองจากความผิดพลาดของเมื่อวาน ลองพูดกับตัวเองทุกเช้าว่า วันนี้ฉันขออนุญาตใจให้เริ่มใหม่ ฉันจะไม่เอาความผิดพลาดมาเป็นโทษประหารตัวเอง ฉันไม่ต้องเก่งที่สุด แต่ฉันจะอ่อนโยนที่สุดกับใจฉัน การไม่เบียดเบียนใจตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของการให้อภัยตัวเอง คุณเคยรู้บ้างไหม พลังใจไม่ได้เกิดจากวันที่คุณได้รับคำชม แต่มันเกิดจากวันที่คุณไม่ได้ยินเสียงให้กำลังใจจากใครเลย แต่คุณก็ยังลุกขึ้นมาอาบน้ำ แต่งตัวและทำหน้าที่ต่อไป เพราะคุณเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ เชื่อแม้กระทั่งในวันที่ไม่มีหลักฐานให้เชื่อ ชีวิตคือความไม่แน่นอน ทุกวันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีสลับกันเสมอ สิ่งที่คุณต้องมีคือ ระบบป้องกันจิตใจ ไม่ให้แตกสลายไปกับทุกข่าวร้าย ที่พักใจไม่ว่าเป็นธรรมะ ดนตรี หรือการนั่งเงียบๆ การพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน แม้ในวันที่ล้ม เมื่อคุณสร้างนิสัยใหม่ให้กับใจ แม้เจอเรื่องเดิมๆ ก็ไม่เสียศูนย์เหมือนเดิม ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปแสวงหาบนยอดเขา แต่มันอาจอยู่ในถ้วยกาแฟยามเช้า แสงแดดยามเช้าที่ลอดผ่านม่านหน้าต่าง การได้ฟังเสียงนกร้อง หรือแม้แต่เสียงลมหายใจของเราเอง ให้เวลากับสิ่งเหล่านี้ ความสุขจะไม่ใช่รางวัลใหญ่ที่ได้จากการประสบความสำเร็จเสมอไป แต่มันจะเป็นเพื่อนร่วมทางที่อยู่กับคุณทุกวันในเหตุการณ์ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ตื่นเช้าทุกวันไม่ใช่แค่ตื่นขึ้นเพื่อใช้ชีวิต แต่ตื่นขึ้นมาเพื่อเข้าใจชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าคนอื่น แค่รู้จักใจของตัวเองมากขึ้นทุกวันก็พอแล้ว ทุกเช้าคือโอกาส ทุกวันคือบทเรียน และทุกค่ำคืนคือรางวัลของคนที่ได้ทำดีที่สุดแล้ว ขอให้ทุกวันที่คุณตื่นมา เป็นวันที่คุณอยู่กับตัวเองอย่างไม่เบียดเบียน และขอให้ใจคุณแข็งแรงพอที่จะอ่อนโยนกับตัวเองได้เสมอ ความสุขเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ในทุกวัน ความสุขไม่ใช่ปลายทางที่ต้องไปให้ถึง แต่คือสิ่งที่เราสร้างได้ระหว่างทางที่กำลังเดินอยู่ ถามตัวเองอยู่เสมอว่า วันนี้คุณยิ้มให้ตัวเองหรือยัง ในวันที่โลกหมุนเร็ว ปัญหารายวันเข้ามารัวๆ ความสุขดูเหมือนเป็นของหายาก แต่จริงๆแล้ว ความสุขไม่เคยหายไปจากเราเลย มันแค่เบาเสียงลง จนเรามองข้ามมันไป ความสุขอาจอยู่ในกาแฟถ้วยเดิมที่คุณดื่มทุกเช้า อยู่ในแสงแดดอุ่นๆ ที่ลอดม่านเข้ามา อยู่ในการที่เรายังตื่นมาได้อีกวัน แม้เมื่อวานจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม หัวใจที่รู้จักขอบคุณ เท่ากับหัวใจที่สร้างความสุขได้ทุกวัน หลายคนพยายามวิ่งหาความสุขจากภายนอก ทั้งชื่อเสียง ความรัก ความสำเร็จ แต่สิ่งเหล่านั้น บางครั้งเราควบคุมไม่ได้ สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ คือมุมมองของตัวเราเอง แค่ขอบคุณที่ยังมีอาหารเช้าให้กิน แค่ขอบคุณที่ยังมีบ้านให้อยู่ ขอบคุณร่างกายที่ยังทำงาน ขอบคุณตัวเองที่ยังไม่ยอมแพ้ ความสุขเริ่มต้นจากการเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่แล้ว ฝึกใจให้อ่อนโยนกับตัวเอง บางวันเราตั้งเป้าหมายไว้สูงเกิน จนลืมให้พื้นที่กับความผิดพลาดและความเหนื่อย อย่าลืมว่าการหยุดพักไม่ใช่ความล้มเหลว การร้องไห้ไม่ใช่ความอ่อนแอ การยอมรับความรู้สึกของตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของความแข็งแกร่ง เพราะความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่หลอกตัวเองให้ยิ้มตลอดเวลา แต่คือการยอมให้ตัวเองได้เป็นมนุษย์ธรรมดาที่เจ็บได้ เหนื่อยได้ ร้องไห้ได้ และก็รักตัวเองได้ทำสิ่งเล็กๆที่ใจรักวันละนิด ชีวิตก็เปลี่ยนได้ แค่คุณฟังเพลงที่ชอบสัก5 นาที เดินเล่นตอนเย็นสูดอากาศ เขียนไดอารี่ความสุขวันละบรรทัด โทรหาใครสักคนที่คุณคิดถึง ให้อภัยใครสักคนแม้เขาไม่รู้ตัว เดินเล่นตอนเช้า สูดอากาศที่บริสุทธิ์ ทุกอย่างนี้ไม่ต้องใช้เงินมาก ไม่ต้องมีเวลามาก แต่ผลลัพธ์คือใจที่อ่อนโยนขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณได้ใช้ชีวิตเพื่อความรู้สึกดีๆ ไม่ใช่เพื่อแค่ความสำเร็จภายนอก เข้าใจความสุขอย่างแท้จริง ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเรามองสิ่งที่เรามีด้วยใจแบบไหนต่างหาก คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ปัญหาทุกอย่างจบ ก่อนจะรู้สึกดีกับชีวิต แต่คุณสามารถเลือกความสุขได้ แม้ยังอยู่ท่ามกลางความไม่สมบูรณ์ เพราะคนที่มีความสุข ไม่ใช่คนที่ไม่มีปัญหา แต่คือคนที่ฝึกหัวใจให้เห็นแสงเล็กๆท่ามกลางความมืด และในทุกเช้า ขอให้คุณลืมตาขึ้นมาพร้อมประโยคนี้ว่า วันนี้ฉันจะเลือกมองชีวิตด้วยสายตาที่อ่อนโยนต่อหัวใจตัวเอง ฝึกใจให้ชินกับความสุข มองทุกอย่างด้วยความเข้าใจ ไม่ทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยน ใจคนถูกฝึกได้เสมอ และเมื่อใจถูกฝึกให้เห็นความสุข มันจะเห็นความสุขแม้ในเรื่องธรรมดา ความสุขเป็นนิสัยที่สร้างได้ เรามักคิดว่า ความสุขเป็นผลลัพธ์ของโชคดี แต่จริงๆแล้ว ความสุขเป็นทักษะที่ฝึกได้ เหมือนกล้ามเนื้อที่ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง ใจที่ฝึกให้เห็นความสุข จะคุ้นเคยกับความเบา จะไวต่อแสงเล็กๆในวันมืด และจะไม่ตกหลุมพรางของความทุกข์ที่ขยายเกินจริง วิธีฝึกใจให้ชินกับความสุข ฝึกสังเกตสิ่งดีๆวันละ3อย่าง ก่อนนอนลองเขียนหรือทบทวนใจว่า วันนี้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเราบ้าง แม้จะเล็กมากๆก็ตาม ได้ฟังเพลงเพราะๆ ฝนไม่ตกตอนออกจากบ้าน มีคนส่งยิ้มให้โดยไม่คาดคิด การทำแบบนี้ทุกวันจะเปลี่ยนจิตให้ไวต่อสิ่งดี และไม่หลงไปกับเรื่องแย่เพียงอย่างเดียว ฝึกอยู่กับปัจจุบันให้ได้จริงๆ ใจคนเรามักทุกข์เพราะอดีตหรืออนาคต ทุกข์เพราะเรื่องที่พูดไปแล้ว กังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิด แต่ปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เราสัมผัสได้จริง ลองกลับมาอยู่กับลมหายใจตัวเองแค่1 นาที หรือจิบกาแฟอย่างรู้สึกถึงกลิ่น รส และอุณหภูมิอย่างแท้จริง นั่นแหละคือการฝึก ฝึกใจให้เป็นเพื่อนกับปัจจุบัน และตรงนั้นเอง คือพื้นที่ของความสุข มองทุกสิ่งด้วยใจที่เข้าใจ สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่เหตุการณ์ แต่คือความคิดที่เรามีต่อเหตุการณ์นั้น เมื่อมีใครพูดจาไม่ดี เราอาจรู้สึกเหมือนถูกทำร้าย แต่หากเรามองว่าเขาอาจทุกข์อยู่ในใจ เราก็แค่ไม่รับมันเข้ามาในใจ แค่นั้นเราก็ไม่ทุกข์แล้ว การฝึกใจให้มองด้วยความเข้าใจ คือการเปลี่ยนปฏิกิริยาจากโต้ตอบ เป็นการให้อภัย จากตั้งคำถามว่าทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ ให้เปลี่ยนคำถามนั้นว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง ฝึกใจให้ยอมรับว่า ทุกอย่างเปลี่ยนได้เสมอ ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอดไป ทั้งความสุข ความทุกข์ คนรัก คนเกลียด แต่สิ่งที่อยู่ได้ คือใจที่ไม่หวั่นไหวไปกับทุกการเปลี่ยนแปลง ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่การเก็บทุกอย่างไว้กับตัว แต่คือการอยู่กับทุกอย่างได้อย่างเบาใจ และใจที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง คือใจที่พร้อมจะมีความสุข ไม่ว่าชีวิตจะไปทางไหน สุขได้แม้ไม่มีอะไรเปลี่ยน เราไม่ต้องเปลี่ยนโลก แต่เปลี่ยนวิธีมองโลกก็สุขขึ้นได้ทันที ถ้าคุณฝึกใจให้เห็นความสุข คุณจะเห็นว่า การได้นั่งเงียบๆก็มีความหมาย การได้กินข้าวคนเดียวก็ไม่เหงา การไม่ได้สมบูรณ์แบบ ก็ไม่ได้ทำให้เราน่ารักน้อยลง การฝึกใจให้คุ้นชินกับความสุข คือของขวัญที่คุณให้ตัวเองได้ทุกวัน ไม่ต้องรอให้มีความพร้อม แต่ใจพร้อมจะเห็นสิ่งดีเท่านั้นก็พอแล้ว และเมื่อใจเรามองเป็น ชีวิตจะเปลี่ยนไป โดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย ความสุข มันไม่ได้ห่างไกลจากคุณเลย คุณรู้ไหมว่า ตลอดเวลาที่เราวิ่งหาความสุข เรามองออกไปข้างนอก เราตั้งเงื่อนไขว่า ถ้ามีเงินมากกว่านี้ ฉันคงสุข ถ้าคนรักเข้าใจฉันมากกว่านี้ ฉันคงไม่ทุกข์ ถ้าไม่มีปัญหานั้น เรื่องนี้ชีวิตฉันคงจะดีกว่านี้เยอะ แต่สุดท้ายเมื่อเราวิ่งไปถึงจุดนั้นจริงๆ บางครั้งใจก็ยังเหนื่อยอยู่ดี และนั่นแหละ เรากำลังเข้าใจผิดว่า ความสุขคือเป้าหมาย ในขณะที่มันคือสภาพของใจต่างหาก ลองคิดดูว่า เด็กเล็กๆ เขามีของเล่นแค่ชิ้นเดียว เขาก็หัวเราะได้แล้ว คุณยายวัย70นั่งมองดอกไม้บานหน้าบ้าน แค่นั้นก็มีความสุขได้ทั้งวัน พวกเขาไม่ได้ได้ทุกอย่าง แต่พวกเขามีใจที่ไม่ต้องได้มาก ก็สุขได้ นั่นแหละ คือความหมายที่คุณต้องตะโกนว่า อ้อ ความสุข มันไม่เคยไปไหนเลย มันอยู่ตรงที่ใจเรายังมองเห็นมันหรือเปล่า เท่านั้นเอง ความสุขไม่ใช่การทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์ แต่คือการยอมรับทุกอย่างอย่างเข้าใจ เข้าใจว่าความผิดพลาดคือครู เข้าใจว่าความเจ็บคือส่วนหนึ่งของการเติบโต เข้าใจว่าความไม่แน่นอนคือธรรมชาติของชีวิต และเมื่อเราเข้าใจ เราก็จะไม่ทุกข์กับสิ่งที่มันเป็นอยู่ เพราะเราไม่เอาชีวิตไปต่อสู้กับความจริง แต่เราอยู่กับมันอย่างรู้เท่าทัน ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความเบิกบานสุดโต่ง แต่คือใจที่สงบ เย็น และไม่ขัดแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเราก็ตะโกนซ้ำอีกว่า อ้อ ไม่ต้องไปหาความสุขที่ไหนอีกแล้ว เพราะถ้าใจเรารู้จักวาง มันจะสุขอยู่ตรงนี้เลย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกเช้าที่คุณตื่น เป็นเช้าที่ไม่ต้องพยายามมาก แค่ตั้งใจ จะมองโลกด้วยใจที่อ่อนโยน แค่นั้นก็พอแล้ว เพราะบางที แค่เรายอมให้ตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ เราก็จะพบว่า เราไม่ต้องเป็นใครที่ดีขึ้น เพื่อจะมีความสุข แต่เราแค่ต้องหยุดทำร้ายใจตัวเอง แล้วความสุขจะเดินเข้ามาเงียบๆ หาคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว ขอให้ความสุขอยู่กับคุณในทุกเช้า จนถึงเข้านอน ฝันดี มีความสุข จนกระทั่งตื่น อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ที่สดใส สวัสดี